ทำไมการรับกลิ่นของแต่ละช่วงถึงแตกต่างกัน ทำไมกลิ่นเดิมๆแต่เรากลับได้กลิ่นไม่เหมือนเดิม มันอาจจะหอมไม่เหมือนเดิม อร่อยไม่เหมือนเดิม คลิปที่แล้วนะปอได้บอกถึงปัจจัยภายในนะคะ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา และมีผลกระทบกับการรับกลิ่นของเรา ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะคะ ลองไปติดตามย้อนหลังได้ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ปอจะบอกถึงปัจจัยภายนอกที่ทำให้กลิ่นเนี่ยแตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่แต่ละขวดเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน ไม่เหมือนกับน้ำหอมที่อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆ ที่การดมทุกๆครั้งเนี่ยมีความรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นปัจจัยที่อยู่ภายนอกที่ปอจะมาแบ่งแยกย่อยให้นะคะว่าจะมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยค่ะก็คือสภาพแวดล้อมค่ะ อย่างอากาศที่อยู่อุณหภูมิสูงนะ ก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยแตกต่างกัน อย่างเช่นง่ายๆเลยเวลาที่เพื่อนๆเนี่ย สูดดมกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยในช่วงอากาศที่อุณหภูมิธรรมดาปกติ เปรียบเทียบกันกับเวลาที่เราหยดน้ำมันหอมระเหยลงใน ถ้วยน้ำร้อนเนี่ยกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยก็จะชัดเจนมากขึ้นหรือแม้กระทั่งความชื้นในอากาศนะก็จะมีผลกับการรับกลิ่นของเรา ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลย เวลาที่อากาศชื้นเนี่ยเขาจะมีกลิ่นอับบางอย่าง ที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นความอับชื้นที่ส่งกลิ่นออกมา อันนี้ค่ะก็คือความแตกต่างของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้การรับกลิ่นของเราเนี่ยแตกต่างกัน ในบางครั้งที่เราไปอยู่ในสถานที่หนึ่งที่อาจจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างเข้มข้น อย่างเวลาที่เราเดินเข้าไปในร้านอาหารแล้วแบบได้กลิ่นควันกลิ่นบุหรี่อะไรแบบนี้ เราอาจจะได้กลิ่นที่เข้มข้นของบุหรี่ ทำให้เราเนี่ยนั่งกินอาหารอยู่กับไม่ได้รับกลิ่นของอาหาร อาจจะทำให้เรามีอรรถรสเนี่ยลดน้อยลงในการรับประทานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะการคุ้นชินของกลิ่น เวลาที่เราใช้กลิ่นเดิมๆ เหมือนอย่างที่ปอบอกเพื่อนๆไปบ่อยๆว่า เพื่อนๆควรจะเปลี่ยนกลิ่น เวลาที่เราใช้กลิ่นนี้ไปสักประมาณ 3 สัปดาห์หรือว่า 21 วัน เราก็เปลี่ยนกลิ่นร่างกายของเราเนี่ยฉลาดมากๆ พอเวลาที่เขาชินอะไรไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้การรับกลิ่นของเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยชินแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้รับกลิ่นนั้นเลย ให้ลองเปลี่ยนไปใช้กลิ่นอื่น เพื่อได้เปิดประสบการณ์ใหม่ เพื่อให้เปิดกลิ่นรับรู้ใหม่ให้กับร่างกายของเรา ช่วงเวลาแต่ละวันเนี่ยในการรับกลิ่นเนี่ยก็มีผลเช้าวันแรกๆที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยกลิ่นก็จะชัดเจนมากขึ้นแต่เวลาที่ตกไปตอนเย็นตอนกลางคืนแล้วเนี่ยการรับกลิ่นของเราจะน้อยลงเพราะว่าเรามีประสบการณ์รับกลิ่นเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยทำให้ช่วงเวลาเย็นเนี่ยการรับกลิ่นของเราก็จะลดน้อยลงเพื่อนๆลองสังเกตดูนะอันนี้เป็นปัจจัยสภาพแวดล้อมข้างนอกนะคะส่วนปัจจัยหลักๆนะที่มีอยู่ในน้ำมันหอมระเหยน้ำมันหอมระเหยเองเนี่ยก็มีปัจจัยที่ทำให้กลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยแตกต่างกันด้วยอย่างที่ปอเคยทำคลิปไว้นะคะว่ากลิ่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยกลิ่นเดียวกันแต่ทำไมกลิ่นกลับไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆลองไปติดตามดูย้อนหลังได้นะคะแต่ว่าวันนี้ปอจะมาสรุปให้สั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะว่าวัตถุดิบที่จะเอามาสกัดน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเวลาที่วัตถุดิบที่มาจากต้นทางที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีผลทำให้กลิ่นแตกต่างกันหรือแม้กระทั่งวิธีการสกัดน้ำมันหอมระเหยวิธีการสกัดด้วยการบีบเย็นหรือการสกัดแบบไอน้ำเนี่ยก็จะให้กลิ่นที่แตกต่างกันด้วยถ้าปอจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นกาแฟเวลาที่เพื่อนๆชงกาแฟจากการที่แบบชงแบบร้อนกับการที่ชงแบบเย็นเหมือนกัน เป็นแบบโคบิลกลิ่นของกาแฟก็จะแตกต่างกันบางครั้งรวมถึงรสชาติที่แตกต่างกันด้วย การเก็บรักษาน้ำมันหอมระเหยมีผลมากๆเลยกับกลิ่นเพราะว่าการที่มีอากาศเข้าไปทำปฏิกิริยากับน้ำมันหอมระเหยเขาจะเรียกว่าเป็นกระบวนการออกซิเดชันอย่างเวลาที่เพื่อนๆอาจจะมีน้ำมันอยู่2ขวดนะเป็นกลิ่นเดียวกันล็อตเดียวกันแต่ว่าขวดนึงเนี่ยใช้ไปแล้วประมาณเกินครึ่งขวดเนี่ยแล้วเพื่อนๆลองมาเปิดขวดใหม่นะเอามาดมเทียบกันเนี่ยกลิ่นก็จะแตกต่างกันเพื่อนๆลองดูนะแล้วถ้าใครทดลองแล้วนะคอมเมนต์บอกปอได้นะคะว่ารู้สึกยังไงบ้าง ในการเก็บรักษานะคะเพื่อนๆก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดเพราะแสงแดดจะมีความร้อนเวลาที่น้ำมันหอมระเหยโดนความร้อนเขาก็จะระเหยไวปอเองก็มีทำคลิปไว้นะคะเพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังได้นะในรายละเอียดในคลิปนั้นเนี่ยจะลงลึกในรายละเอียดมากๆเลยค่ะ ขวดของน้ำมันหอมระเหยก็สำคัญเหมือนกันค่ะโดยปกติแล้วน้ำมันหอมระเหยที่มีคุณภาพนะคะเขาจะเก็บอยู่ในขวดที่เป็นสีชาเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดนะและระยะเวลาในการเก็บเนี่ยก็มีผลกับกลิ่นเช่นเดียวกันยิ่งน้ำมันหอมระเหยที่ในตระกูลของซีตรัสเขาจะระเหยไวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ระเหยไวเนี่ยกลิ่นก็จะไม่อยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะคะที่เป็นปัจจัยภายนอกที่ทำให้กลิ่นเนี่ยเปลี่ยนไป หวังว่า2คลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ และเพื่อนๆจะได้วิเคราะห์ด้วยว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยกลิ่นที่เปลี่ยนไปมันอาจจะเป็นที่ตัวเราหรือเปล่า ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกปอได้นะคะ และปอจะมาช่วยตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้กลิ่นหอมๆค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ